วัสดีค่ะ FC วันนี้พามากินชาบู
ตักอันนี้ก่อนกินให้หมดก่อน
หมูผ่อน
อาหารเที่ยงวันนี้
ทั้งเช้าทั้งเที่ยงอยู่ด้วยกันแป้ง น้ำหน่อยเอาหลอดนะ
น้ำชาหรือน้ำชา
หลอด
ผมขอใบเล้งห้าแล้วก็ผักกาดขาว น้ำดอกแนว แก้เลี่ยนอร่อย
ฮะ
เปรี้ยว
จะเอาหมูมา
เที่ยวเส้น
อืมนั่นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่พ้นแล้วดิ
โอ้ยมายากล
แต่มีน้ำอยู่ข้างหลัง
ตลกเหรอลิลา
ฮะ
ตลกเหรอ
แป้งเอากุ้งให้แม่หน่อย เอาลงเลย ผักกาดขาวนะ
ผักกาดขาวให้ให้
ฟักทอง
ผักกาดขาวฟักทองให้แม่
เออร้อนร้อน
เอาลงเลย
ใส่เลยใส่เลย
คือดีปะ
รถกุ้งเต็มหัวเอามารอแล้ว
ไหน
กุ้งมา
เอามารอแล้ว
ไม่หัวปลาแซลมอนสุกแล้วนะ
ได้กินนี้มานานแล้ว
กินเลยนานๆกินที
กี่เดือนแล้วเนี่ย
เอาเลย
ตั้งแต่ปีใหม่
เดี๋ยวเดือนกันยามากินอีก
ใช่เหรอ เพิ่งจะกินวัน
ได้เคี้ยวไปกินที่ไหนมา กินคนเดียวอย่างเงี้ย อืม
ตอนนั้นเรากินแล้วนั่งเคาน์เตอร์บาร์ไง
เราคนเดียวแล้วนั่งโต๊ะทำบุญ
ตอนนั้นเราไปกินที่สาธุเลย
ลักกี้